โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการ สอน setup นะครับเกม ANTS เป็นเกมที่กระแสนะครับกำลังมาแรงช่วงนี้นะครับ จากหลายๆท่านก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอันดับหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการ setup เกม ANTS ก่อน อันนี้จะเป็นการ setup แบบสองคนนะครับ โดยที่ จะเป็น intro เกมก็คือ intro เกมเนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถของ ราชินีนะครับ ความสามารถของราชินีคืออะไร คือตามนี้ อ่า นี่ พวกนี้จะเป็นทายความสามารถของราชินี ซึ่งใน intro เกมเราจะไม่เล่น นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีสอนหลังจาก สอน ตัวหลักไม่ใช่สอนแบบกฎหลักจบนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นบอร์ดที่เราจะเลือกเล่นกัน โดยที่ถ้าเราเล่น intro เกมเนี่ย เราจะไม่ใช้หน้าที่มีดาวสีขาวตรงนี้ ก็คือให้ใช้หน้านี้ ซึ่งผู้เล่นทุกคนจะเหมือนกันหมดนะครับ และใน intro เกมการ setup บางอย่างนะครับ จะต่างกับโหมดที่ทำโหมดที่เรามี skill เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ ทีนี้ใน intro เกม setup มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ก็แจกบอร์ดเนี่ยบอร์ดผู้เล่น อันดับที่สองก็เอามาเอาบอร์ดกลางมาประกอบนะครับ ก็คือมันจะเข้าที่อยู่แล้ว แล้ว บอร์ดมันจะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งเล่น สามสี่ คนกับฝั่งเล่นสองคน ฝั่งเล่นสองคนดูมุมขวาล่าง ตรงนี้มันจะเขียนอยู่ว่าเล่นสองคน ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ทีนี้ setup อะไรบ้าง อันดับแรกเลยบอร์ดกลางนะครับ บอร์ดกลางก็เปิดการ์ด นะครับเก้าใบ ให้เต็ม ทีนี้การ์ดเนี่ยกองการ์ดเราต้องดูก่อน มันจะมีสามแบบก็คือการ์ดที่แจกตอนเริ่มเกม ดูข้างหลัง มุมซ้ายล่างนี่ อ่ามันเป็นการ์ดแจกตอนเริ่มเกม ส่วนการ์ดที่ เล่นระหว่างเกมนะครับ จะ ข้างหลังมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ โล่งๆนะครับโอเค กล้องใส่นิดนึง <laughs> ขาตั้งไม่ค่อยดีอ่ะ ทีนี้เรามาดู setup บนบอร์ดนะครับ อะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือลูกเพชรนี่พวกเพชรนะครับพวกเพชรนี้ มีสองอันเนาะเห็นเนาะ เนี่ยอันนี้ตรงนี้กับตรงนี้ ให้เราเอา tile เนี่ยครับ tile สมบัติ นะครับ ผมชอบเรียกว่าเป็นสมบัติเนาะเพราะมันเป็นของล้ำค่า สับสับสับแล้วก็มาสุ่มวางเลย เสร็จแล้วที่เหลือวางข้างๆ ต่อไป tile ใบไม้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า tile ใบไม้ ก็มาวางไว้ตรงรูปใบไม้เลย แบบนี้ โอเค เรียบร้อย นะครับ จากนั้นนะครับ ในบางพื้นที่เนี่ย มันจะต้องมีการเปิดมอนเริ่มต้นนะครับ พื้นที่ไหนบ้างที่เปิดมอนเริ่มต้นนะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีรูปนี่ใสๆอย่างเงี้ย ใสๆแบบนี้เนาะ เห็น ก็คือสองพื้นที่นี้เราจะเปิดเริ่มต้น มอนอะไรที่จะต้องเปิดดูตามประเภทของพื้นที่อย่างเนี้ยเป็นพื้นที่สีดำ อันนี้พื้นที่สีม่วงเนาะ เราก็เปิด อันดับแรกเลยฮะนี่สีดำเนาะ ก็เปิดลงพื้นที่สีดำ และให้วาง resource เริ่มต้นที่ช่องนี้เลย ก็คือวางสีเหลืองสามก้อน นะครับ สีเหลืองเรียกว่า food สีเขียวเรียกว่า leaf นะครับ ใบไม้กับอาหารนั่นเอง เนี่ยก็วางสามก้อนนี้ ส่วนพื้นที่นี้มันจะวางสีเขียวเนาะ ซึ่งมันเป็นพื้นที่สีม่วง ก็เปิด tile สีม่วง tile สัตว์ประหลาดสีม่วงมาลง ปึ๊บ สีเขียวสามอัน ก็คือ leaf สามก้อนมาลง โอเค ประมาณนี้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ บอร์ดกลางประมาณนี้หมดแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมา set up ผู้เล่น อันดับแรกเลยนะครับ แผ่นตรงนี้ก็แจกกันเลยคนละแผ่น เราเล่นแบบ intro เกม ดังนั้น มันจะเหมือนกันเนาะ เออ ก็ใครหยิบแผ่นไหนก็หยิบไปเลยไม่เป็นไม่เป็นไร นะครับ จะเหมือนกัน แต่ว่าถ้า เล่นแบบพิเศษเนี่ย ต้องดูแล อ่า มันก็จะมีลำดับการเลือก ปกติผมจะให้คนเล่นทีหลังเลือกก่อน อันนี้ก็เสียบมาวาง วางเลย อ่า มันเป็น double layer เนาะ ลงบล็อกได้ทันที เรียบร้อยนะครับ อันแรก ลำดับที่สองอ่ะ อันนี้อาจจะสับสนนิดนึงนะครับ ก็คือ เป็น tile สำหรับ พวก worker ของเรา ทีนี้ใน intro เกม นะครับ มันจะ ให้วางเป็นตามเซตนี้เห็นไหม ดูเซตนี้ซ้ายบน อย่างนี้มันคือวงกลมขาววงกลมขาววงกลมขาวอยู่คู่กันเลยสามอัน ส่วนนี้เป็น ข้าวหลามตัด นะครับ สีขาวก็คือให้มันอยู่เซต เซตอยู่ด้วยกันนะเนาะแล้วก็แจกไปเลยคนละอันสุ่มวางนะครับ คนละชุดคนละชุดไม่ใช่คนละอันอ่ะสุ่มวางสุ่มวางไป ลำดับไม่สำคัญนะครับณตอนนี้ พอวางเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ สองแถวบน นะครับให้วางคนงานของเราทันทีเลย นะครับโทเค็นตัวเนี้ยวงกลมเนี่ยจะเป็นคนงานของเรา เราจะวางหกเม็ดนะครับแถวบนกับแถวกลางอย่างละสาม เรียบร้อยสีแดงเสร็จแล้ว ต่อไปสีฟ้าวางด้วย โอเค อ่ะ set up worker เรียบร้อย นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้อาหาร เอาอาหารมาวาง ห้าก้อนนะครับ อาหารฉุกเฉิน ช่วงนี้อาหารฉุกเฉิน สี่เหลี่ยมจะเป็นพวก marking นะครับ ก็จะเป็นฟีโรโมน วางนี้หกอัน นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น income นะครับ วางช่องละหนึ่ง ซึ่ง intro game อ่ะ มันวางอย่างละหนึ่ง แต่ถ้า advanced game นะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ดังนั้น ถ้าเราดูคลิปบางคนนะครับ ที่เขาสอนน่ะ เขาจะไม่มีตรงนี้โบโบไว้ เพราะว่ามันเป็น advanced แต่ถ้า intro ที่ผมสอนแบบเนี้ย เริ่มมามันจะมี income คนละหนึ่งเลย นะครับ ประมาณนี้เสร็จนะครับ ต่อไปเป็น setup ภารกิจเกมนี้ หัวใจคือการทำภารกิจเนาะ ตรงนี้ setup ของสีแดงเนี่ยผม set up เสร็จแล้ว มันจะเป็นตั้งแบบนี้ แต่สีฟ้ายังไม่ set up นะครับ set up ภารกิจหลักให้ทำไง อันดับแรกเลย นี่เป็นโทเค็นภารกิจ นี่มันเป็นประเภทเดียวกันเนาะ อย่างเงี้ยคือประเภทเดียวกัน เป็นเป็นภารกิจไปสร้างห้อง ให้เอาแผ่นที่คะแนนเยอะสุดนะครับ อย่างเนี้ยคือสิบคะแนนเนาะ อยู่อันล่าง ชั้นถัดมาคือสี่คะแนน แล้วอันบนสุดคืออันไม่มีคะแนนนะ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เราก็ไปวางที่ช่องไหนก็ได้ ค่าเหมือนกัน ต่อไปเหมือนกันเป็นภารกิจธง อ่ะ ภารกิจภารกิจประเภทธงเนาะ เหมือนเดิมก็คะแนนเยอะอยู่ล่าง ก็คือถ้ายิ่งปลด คะแนนก็ยิ่งเยอะ อ่า ตอนจบเกม นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ สิบ สี่ แล้วก็ศูนย์ ทำเหมือนกันนะครับ อุ๊ย ล่วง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  โอเค เราก็วางอย่างนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ แจก resource เริ่มต้นนะครับ ก็เป็นเขียวสามเหลืองหนึ่งเนาะ leaf สามกับ food หนึ่ง อันนี้ player aid กันคนละอันนะครับ แล้วก็แจกการ์ดเริ่มต้นนะครับ การ์ดเริ่มต้นคือ อ่า อันดับแรกเลย การ์ดมงกุฎจะเป็นโบนัสจบเกมถ้าเราทำได้นะครับ แจกให้ผู้เล่นคนละสองใบสองใบ นะครับ แล้วก็การ์ดสตาร์ทมือ มือสตาร์ทเลยเหมือนกันพวกแบบ เอาไว้เป็นของหมุนช่วงแรกๆให้เล่นง่ายขึ้น แจกไปคนละหกใบ สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็หกใบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เรียบร้อย สุดท้ายคือเริ่มมาเราจะมีห้องเริ่มต้นให้ นี่คือห้องเริ่มต้นเนาะ คนละแผ่น วางแปะ วางแปะ แบบนี้ เรียบร้อย อันนี้คือ setup เกม Ant นะครับสำหรับสองคนนะครับ ประมาณนี้ครับผม